โอ้ ตะเวนตกดิน งามขนาดงามขนาดงามขนาดผู้สาวนางงามขนาดเลย ครับสบายดีเนาะวันนี้มาพบกับ
ครับสบายดี
PKS Michael
Channel
เออคือเก่าเนาะกินกะรอดลมรอดตายมาเนาะพายเรือมาแต่ฝั่งคุณเนาะ เอาแบบพายมา
โอ้ขาไผ่เลยบ่ได้ไป
ข้ามมาฝั่งนี้ เป็นเสียเทียบเนาะเป็นคนพายเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งว่าเฮามื้อนี้เฮาพายข้ามน้ำซีมาเฮาพายมาเพื่อหยังเนาะไปไปเบิ่งพร้อมกันเลย
ไป การเดินทางไปตลาดของโม่นะ
เอ่อทางนั้นก็เป็นทางไอ้เต้ยกลางนาแล้วก็ผู้สาวสองคนเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งหน้าว่าสิเป็นไผไป โอ้ ท่านผู้ชมเบิ่งนี่ อันนี้มันห้อยตีน ห้อยตีนของของหยังวะ ห้อยตีนหยังวะ บ่ฮู้สิเบิ่งแม่เบิ่งแม่ห้อยตีนอย่างนี้นะ
ว้าว หอยตีนยังเนาะ ให้หูคอมเมนต์ไว้เด้อคอมเมนต์ใต้คลิป
ห้อยตีน ห้อยตีนนี่คือห้อยตีนคนเลย แต่เขาก็บ่ฮู้ห้อยตีนหยังเนาะไผฮู้คอมเมนต์ไว้เด้อ ไป อ้าวคือบ่รอด
บ่ได้
เอา คืนแหงเนาะเงาขี้ไก่ ปลาจ้ะ หน่วยบักใหญ่นึงเนาะ สมหัวเสเทพเนาะ
มาแท้ หัว ว่าซั่นใหญ่กว่าอยู่แล้ว
อันนี้ก็บรรยากาศแคมป์ซีเนาะ เออผู้สาวเนาะโอ้ผู้สาวสาวน้ำอ้อย อันนั้นก็เจรจาซื้อบักโมอยู่เนาะ ทางไอ้ตุ้ยกลางนา
สิกินอยู่พี่บ่
อ่า บ่แดงบ่เอาเงินเนาะ
บ่บ้างบ่
เจอว่าแดงซื้อบ่บ้านเฮ็ดจังได๋อันนั้น
บ่เอาเงินเด้อ
มึงดูประเทศเบิ่งแท้กับหัวดู สั่นได้วะ
ตัวได้ไงตัวได้ไง
ใส่ข้างๆตัวบักนี่ อ่า
โอ้หนักเตียวด้วยนี่
ใหญ่จนใหญ่กว่าหัวเสียเทพเนาะ
มึงมาขอวะ โอ้แมน
ข้อนี้ฮู้ว่าแซ่บหรือบ่แซ่บ
แสบอยู่แล้ว
นี่เขากลับมาฮอดที่พักของเราแล้วเนาะมื้อแลงแหละสินอนอยู่บ่อนนี้แหละแล้วก็สิก่อกองไฟอยู่บ่อนนี้เลย พักผ่อนบ่พักผ่อนเราสิตั้งแคมป์นอนนี่เลยกินหมกโมแล้วก็นอนนี่หลับอยู่นี่เลยนะถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งถ้าบ่เชื่อถ้าเบิ่งจนจบ เบิ่งเด้อเบิ่งเบิ่ง เบิ่งกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เด้ออย่าลืมอย่าลืมอย่าลืม
นี่ก็แม่นเนาะ ฮอยตีนที่เราพบเจอบางยานี่ ตามแคมเสะฮะ ฮอยตีน
ตัวนี้ว่ะ
เออ
เจอเจอทะเบียนเด้ห้อยตีนอยู่แคมซี่อ่ะ
ฮอยตีนไดโนเสาร์อันนี้นี่
ห้อยตีนตัวนี้เนี่ย
อืมเบิ่งที่ฮอยตีนป้าบักใหญ่
โอ้ ป้าตีนบักใหญ่เนาะ
ตีนไดโนเสาร์ใบว่าแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวโฟกัสอยู่หน้า คือกันเนาะ
แหมกัด Michael โอ้ยบ่บ่คือดอก
คือกันเลยหน้านี่
<laughs> นี่คือตัวนี้เนาะโอ้มักแตงโม
โอ้ เอาตอนนี้ก็ได้บักโมไปที่ให้พ่อยแล้วโอ้เนื้อบักใหญ่ กำลังสิลงไปกินอยู่ลุ่มเดี๋ยวนำมานำมาเดี๋ยว ก่อนจะไปกินนะนะใครที่เข้ามาเบิ่งอะนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะไปว่าเข้ามาเบิ่งใหม่ๆอะนะกด Subscribe พวกเขาให้เนาะให้มันฮอดพันซับไวๆโอเค โอเค โอเคบ่ ไปนี่อ่ะปาดบักโมไปเทียบห้อยเนาะเดี๋ยวมาเบิ่ง
สิเก้านาทีละ อืม
เทปกินก่อนเทป
มาเอาเลยเลย
อืม
เบิ่งกัปตัน
อืม
หมอพายเรือมาเนาะ
หวานคักหวานคักแซ่บแซ่บ
ง่ายหน่อยเนาะ
อืม อันนี้เป็นตัวที่ว่าผู้สาวปาดไว้เนาะก็หวาน หวานแบบสุดยอด เอาเฮีย อืม เนี่ย อืม สุดยอดเลยโคตรแซ่บโคตรหวาน เสียดายมันบ่เย็นปานใดคันเย็นๆนี่ป้าแห่งแซ่บ
เบิ่งทางหมอทางข้างอะนะ
ง่ายหน่อยอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวได้ได้หน่อย
รีวิวในรีวิวใน
สงสัยมันเคยกินแต่ไหนมัน
อืม อืม เอา พอละ ถ้าไปเบิ่งคลิปเต็มอยู่ที่ช่องเต้ยกลางนาเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปให้อยู่นี่อยู่นี่เลย <laughs>
เต็มหนาเออ เอา
ไปบ๊ายบาย
ฮัลโหลง่วงมาแน่
นี่ อ่ะพอแล้วปาดลายบ่ได้ปาดซ้ำนี่แหละพอแล้วไป ไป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 อย่าลืมเนาะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะ ให้มันฮอดพันซับไวๆ หมกโม เพียงเดียว อืม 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 อืมอืม อืม บ๊ายบาย <laughs> เอา ตอนนี้เขาก็มาฮอดฟังเนาะไปเที่ยวห้อยแล้วกลับมาฮอดฟังนี่เรียบร้อยแล้วเพราะว่าบักโมใช่ปะเออบักโมอยู่พุ่นเนาะเออ
พูด
แมนเขากลับมาได้พุ่นแล้วพายเรือมาก็ล้มรถตายมาเนาะ
กลับใต้
หายก็มาฮอดเนาะเรือเขา เขาก็บ่ได้ถ่ายตอนนั้น อันนั้นเนาะบ่ได้ถ่ายตอนที่ว่าพายเรือมาเพราะว่ามันก็มีอุปสรรคอย่างเล็กน้อยนะแม่น
แม่น
อ้อเสียดายขนาดคันถ่ายเอานี่ก็สิมีแนวเด็ดๆให้พี่น้องเขาเบิ่งเนาะแต่ว่าคลิปนี้ก็สิจบไปก่อนเนาะบ๊ายบายโอ้เดี๋ยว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 
บาย โอ้ยตกใจ
อย่าลืมอย่าลืมเบิ่งคลิปแล้วนะกดไลค์กดแชร์ให้เฮาเนี่ยแล้วก็กด Subscribe เนาะ
ส่วนหลายให้ ส่วนหลายเห็นแต่กดไลค์หรือเขามาเบิ่งหั้นฝากกดติดตามแหน่ส่วนหลายเห็นเขามาเบิ่งหลายอยู่แต่กดติดตามยังน้อย
อ่า อ่าใครที่เข้ามาเบิ่งยังพอติดตามเนาะกดติดตามให้เฮาเนาะแล้วก็ใครอยากให้เฮาเฮ็ดคลิปหยังคอนเทนต์หยังคอมเมนต์ไว้คอมเมนต์ไว้เลยคอมเมนต์ไว้เออนั่นแหละคอมเมนต์ไว้เนาะแม่นแม่นบ่
แม่น
แม่นเออเพราะว่าคลิปนี้ก็มีแต่สองคนเข้ามาคนอื่นบ่ว่างคาเวียกบ๊ายบาย
บาย